ขอแสดงความยินดีกับทุกท่านด้วยนะครับ ที่ตัดสินใจเลือกใช้รถยนต์ Honda และสำหรับท่านใดนะครับที่เลือกใช้ Honda The City Turbo ใหม่คันนี้นะครับ เพื่อให้รถยนต์นั้นพร้อมใช้งานอยู่เสมอนะครับ แล้วก็เพื่อเป็นการบำรุงรักษารถยนต์ วันนี้นะครับ Honda Smart Drive มีคำแนะนำในเรื่องของการดูแลรักษารถยนต์เบื้องต้นสำหรับรถยนต์รุ่นนี้มาฝากกันครับ สวัสดีครับ และก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่ Honda Smart Drive Channel ครับ Channel ที่ทำให้คุณรู้จักรถยนต์ Honda ของคุณมากยิ่งขึ้น กับผมกอฟาทรครับ ที่ปรึกษาการขายรถยนต์ Honda ประจำบริษัทพัทยานาคาจำกัด สำหรับคอนเทนต์ในตอนนี้นะครับ จะพาทุกท่านนะครับ มารู้จักกับวิธีในการดูแลรักษารถยนต์เบื้องต้นสำหรับผู้ที่ใช้รถยนต์ The City Turbo ใหม่นะครับ โดยรถยนต์ที่จะใช้ในการสาธิตในวันนี้ก็คือ Honda City Turbo ใหม่นะครับ แบบ เอส วี นะครับ สีขาว Platinum White Pearl คันนี้นะครับ สำหรับมือเปิดฝากระโปรงหน้านะครับของ The City Turbo นะครับจะอยู่บริเวณนี้ครับ วิธีการเปิดนะครับก็ให้เรานะครับดึงเปิดตรงนี้นะครับ หลังจากที่เราดึงมือเปิดฝากระโปรงหน้าจากด้านในแล้วนะครับ บริเวณฝากระโปรงหน้านะครับ เหนือโลโก้ H ขึ้นมานะครับ ก็จะมีคันปลดล็อกนะครับ ให้เราดันไปด้านข้างนะครับ จากนั้นก็ยกฝากระโปรงหน้าขึ้นมานะครับ บริเวณนี้ก็จะเป็น ที่ค้ำฝากระโปรงหน้านะครับ แนะนำให้นะครับทุกท่านนะครับจับที่ฉนวนนะเพื่อป้องกันความร้อนนะครับ จากนั้นเนี่ยค้ำฝากระโปรงหน้านะครับ บริเวณช่องที่มีลูกศรชี้ตรงนี้นะครับ Honda The City Turbo ใหม่นะครับ ก็จะใช้เครื่องยนต์นะครับขนาด หนึ่งพัน ซีซี นะครับ เป็นแบบ วี เทค Turbo นะครับ สาม สูบนะครับ สิบสอง วาล์ว ระบบการฉีดจ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงเป็นแบบ Direct Injection นะครับ มอบกำลังแรงม้าสูงสุดถึง หนึ่งร้อยยี่สิบสอง แรงม้านะครับ ส่วนองค์ประกอบสำคัญนะครับของเครื่องยนต์ชุดนี้เลยนะครับ อย่างแรกเลยก็คือ Turbo Charger ครับ Turbo Charger นะครับ หรือว่าระบบอัดอากาศนะครับ ตัวนี้จะเป็นเทคโนโลยีในการอัดอากาศนะครับ เข้าสู่ห้องเผาไหม้ได้อย่างรวดเร็วนะครับทำให้เกิดการเผาไหม้ที่สมบูรณ์นะครับ นอกจากนี้เนี่ยก็จะทำให้เกิดการระเบิดที่รุนแรงนะครับ มอบสมรรถนะนะครับ ทั้งแรงม้าและก็แรงบิดนะครับ ทำให้รถยนต์รุ่นนี้นะครับ เด่นนะครับ ในเรื่องของแรงม้าแรงบิดนะครับ ประหยัดน้ำมัน และก็ยังปล่อยมลพิษที่ต่ำอีกด้วยครับ องค์ประกอบต่อมานะครับที่เป็นส่วนสำคัญของเครื่องยนต์เทอร์โบชุดนี้เลยก็คือเรื่องของ อินเตอร์คูลเลอร์นะครับ อินเตอร์คูลเลอร์ก็คือเทคโนโลยีในเรื่องของการระบายความร้อนด้วยน้ำนะครับ ซึ่งอากาศนะครับที่ผ่านจากเทอร์โบชาร์เจอร์หรือว่าระบบอากาศนั้นจะมีอุณหภูมิที่สูงครับ ดังนั้นเนี่ยก่อนที่อากาศจะเข้าสู่เครื่องยนต์นะครับ หรือว่าห้องเผาไหม้นั้นจะเป็นต้องมีการลดอุณหภูมิก่อนนะครับ โดยอากาศนั้นก็จะผ่านอินเตอร์คูลเลอร์นะครับ ก่อนที่จะเข้าไปสู่ห้องเผาไหม้ครับ ต่อไปนะครับขออนุญาตอธิบายในเรื่องของการดูแลรักษารถยนต์นะครับ ก็ก่อนอื่นเลยนะครับ ก็แนะนำให้ตรวจเช็คนะครับ ทุกๆหนึ่งเดือนนะครับ หรือว่าก่อนออกเดินทางไกลนะครับ เพื่อให้รถยนต์ของคุณนั้นนะครับ พร้อมต่อการเดินทางนะครับ โดยก่อนการตรวจเช็คนะครับ แนะนำให้จอดรถบนพื้นราบนะครับ ดับเครื่องยนต์และดึงเบรกมือนะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับ เรื่องของการตรวจเช็คนะครับ แนะนำให้ดูระดับของเหลวต่างๆนะครับ ว่าอยู่ในระดับที่เหมาะสม หรือว่าอยู่ในระดับที่ปกติหรือไม่นะครับ ตำแหน่งแรกเลยนะครับ กระปุกฝาสีดำนั้นนะครับ จะเป็นกระปุกน้ำมันเบรกนะครับ ระดับปกตินั้นควรอยู่ระหว่างขีดบน max ตรงนี้นะครับ แล้วก็ขีดล่าง minimum จะอยู่ตรงนี้นะครับ ในเรื่องของระดับของเหลวนะครับ ถ้าเกิดว่าระดับน้ำมันเบรกอยู่ต่ำกว่าขีดล่างนะครับ ก็แนะนำให้นำรถเข้าสู่บริการนะครับ เพื่อทำการตรวจเช็คผ้าเบรกนะครับ หรือว่าการรั่วซึมของระบบเบรกนะครับ ในส่วนของน้ำมันเบรกนั้นนะครับ จะเปลี่ยนนะครับทุกๆ หกหมื่น กิโลเมตรครับ ตำแหน่งที่สองนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นถังพักน้ำสำรองนะครับ ซึ่งภายในจะบรรจุสารหล่อเย็นนะครับสำหรับในการระบายความร้อนสำหรับตัวเครื่องยนต์นะครับ ระดับปกติของน้ำยาหล่อเย็นนะครับ ควรอยู่ระหว่างขีดบนนะครับ max แล้วก็ขีดล่าง min นะครับ จะถือว่าปกตินะครับ ตัวนี้เนี่ยเปลี่ยนถ่ายครั้งแรกที่ระยะทางนะครับ สองแสน กิโลเมตรนะครับ หรือว่า สิบ ปีนะครับ หากเครื่องยนต์ร้อนนะครับ ไม่แนะนำให้ทำการเปิดฝาตรงนี้นะครับ เพราะอาจจะ เกิดอันตรายได้นะครับ ตำแหน่งต่อมานะตำแหน่งที่สามนะก็จะเป็นถังพักน้ำระบายความร้อนสำหรับอินเตอร์คูลเลอร์นะครับ ระดับปกตินะครับควรอยู่ระหว่างขีดบน max นะครับ แล้วก็ขีดล่าง min นะครับ สำหรับอายุการใช้งานของ น้ำยาหล่อเย็นตัวนี้เนี่ยสามารถใช้ได้ตลอดอายุการใช้งานนะครับ แต่ว่าหากพร่องนะครับ เราสามารถที่จะ ซื้อน้ำยาหล่อเย็นนะครับ ซึ่งเป็นแบบ Coolant Type ทู นะครับ ซึ่งทั้งสองถังนะจะใช้สารจะใช้สารชนิดเดียวกันนะครับ ผู้ขับขี่นะสามารถที่จะซื้อนะติดรถเพื่อใช้เติมในกรณีฉุกเฉินได้ครับ ตำแหน่งต่อมานะครับตำแหน่งที่สี่นะครับ ฝาสีฟ้าจะเป็นกระปุกสำหรับน้ำยาฉีดกระจกนะครับ ในส่วนของตรงนี้เองนะครับ แนะนำให้ใช้น้ำสะอาดนะครับ ในการเติมนะครับ หรือว่าเราสามารถที่จะใช้นะครับน้ำสบู่อ่อนนะครับ หรือว่าน้ำยาฉีดกระจกผสมกับน้ำนะครับ เราจากนั้นจึงค่อยเติมนะครับ เพื่อทำให้การใช้ปัดน้ำฝนนั้นสะอาดมากยิ่งขึ้นนะครับ นอกจากนี้นะครับ Honda เองก็มีผลิตภัณฑ์นะครับในการฉีดทำความสะอาดกระจกนะครับจำหน่ายด้วยเช่นกันนะครับ ตำแหน่งต่อมานะครับตำแหน่งที่ห้านะครับก็จะเป็นตำแหน่งก้านวัดระดับน้ำมันเครื่องนะครับก้านสีส้มนะครับ อย่างแรกเลยนะครับถ้าหากเราต้องการตรวจเช็คเรื่องของระดับน้ำมันเครื่องนะครับ อย่างแรกเลยให้เรานะครับดึงก้านวัดระดับน้ำมันเครื่องออกมาก่อนนะครับจากนั้นนะครับให้นำผ้านะครับอ่านะครับสะอาดแบบนี้ก็ได้ครับนะครับทำการเช็ดน้ำมันเครื่องออกก่อนหนึ่งรอบนะครับจากนั้นจึงจุ่มก้านวัดระดับน้ำมันเครื่องลงไปใหม่นะครับจนสุดนะครับ จากนั้นนะครับให้เราดึงออกมานะครับเพื่อสังเกตระดับน้ำมันเครื่องนะครับ ว่าอยู่ในระดับที่ปกติหรือไม่นะครับ โดยระดับปกตินั้นนะครับ ควรอยู่ระหว่างขีดบนและขีดล่างนะจะถือว่าปกตินะครับ ในส่วนของการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับสำหรับรถยนต์ที่ใช้เครื่องยนต์เทอร์โบนะครับอย่างเช่น The City Turbo คันนี้นะครับรวมไปถึง Civic เครื่องยนต์เทอร์โบและ Turbo อาร์ เอส นะครับแล้วก็ในรถยนต์รุ่น Accord แบบ Turbo อี แอล นั้น แนะนำให้เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องทุกๆ หก เดือนนะครับหรือเมื่อมีสัญลักษณ์แจ้งเตือนขึ้นบนมาตรวัดนะครับแล้วแต่อย่างใดอย่างหนึ่งมาถึงก่อนนะครับโดยลักษณะของสัญลักษณ์สำหรับในรถยนต์รุ่น City และ Civic แบบเครื่องยนต์เทอร์โบนั้นจะมีสัญลักษณ์นะครับเป็นโค้ด A หรือว่าโค้ด B นะครับพร้อมกับแสดง Oil Life หรือว่าระยะทางที่สามารถยังสามารถขับต่อไปได้นะครับโดยโค้ด A หมายถึงการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับส่วนโค้ด B หมายถึงการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องและไส้กรองน้ำมันเครื่องครับ สำหรับในรถยนต์ Accord แบบ Turbo อี แอล นั้นจะมีการแจ้งเตือนนะครับในการตรวจเช็คว่าเปลี่ยนถ่ายเฉพาะน้ำมันเครื่องหรือว่าทางน้ำมันเครื่องและไส้กรองบนมาตรวัดครับ ต่อไปนะครับตำแหน่งที่หกนะครับจะเป็นตำแหน่งของแบตเตอรี่รถยนต์นะครับ แบตเตอรี่รถยนต์ของรถยนต์ Honda นั้นจะใช้แบบ เอ็ม เอฟ นะครับหรือว่า Maintenance Free นะครับกินน้ำมันน้อยแล้วก็ดูแลรักษาง่ายนะครับแนะนำให้ตรวจเช็คอย่างน้อยทุกๆหกเดือนนะครับ สำหรับ The City Turbo ใหม่นะจะใช้แบตเตอรี่ขนาด หกสิบ แอมป์นะครับซึ่งจะทำงานร่วมกับระบบ Idle Stop หรือว่าระบบหยุดรอบเดินเบาอัตโนมัตินะครับ ดังนั้นนะครับแนะนำเมื่อถึงรอบระยะที่ต้องเปลี่ยนนะครับจะแนะนำให้เปลี่ยนแบตลูกใหม่ที่ศูนย์บริการ Honda นะครับ ในส่วนของอายุการรับประกันคุณภาพของแบตเตอรี่นั้นจะรับประกันที่ หนึ่ง ปีหรือว่า ห้าหมื่น กิโลเมตรแล้วแต่อย่างใดอย่างหนึ่งมาถึงก่อนนะครับ หลังจากที่เราทำการตรวจเช็คระดับของเหลวต่างๆเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก่อนการปิดฝากระโปรงหน้านะครับแนะนำให้ตรวจสอบนะครับว่าเราได้ลืมผ้านะครับหรือว่า มีสิ่งแปลกปลอมอยู่ในห้องเครื่องยนต์หรือไม่นะครับก่อนที่เราจะทำการปิดเพื่อความปลอดภัยนะครับ ส่วนวิธีในการปิดฝากระโปรงหน้าอย่างถูกวิธีนะครับขั้นตอนแรกเลยนะครับให้เราเก็บ ก้านค้ำฝากระโปรงหน้านะครับที่คลิปยึดให้เรียบร้อยนะครับ จากนั้นก็ลดระดับฝากระโปรงลงมานะครับ โดยให้เหลือระยะประมาณหนึ่งฟุตนะครับหรือว่าหนึ่งคืบนะครับจากนั้นเราก็ปล่อยนะครับโดยน้ำหนักตัวของฝากระโปรงนั้นจะทำให้ปิดสนิทพอดีนะครับ แบบนี้ครับ รถยนต์ Honda นะครับจะมีการรับประกันคุณภาพนะครับอยู่ที่ สาม ปีหรือว่า หนึ่งแสน กิโลเมตรแล้วแต่อย่างใดอย่างหนึ่งมาถึงก่อนนะครับนอกจากนี้ก็ยังมีมอบบริการในเรื่องของ Honda Roadside Assistance นะครับหรือว่าบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของรถเสียฉุกเฉินนะครับหรือว่าแบตหมดฉุกเฉินรวมไปถึงยางแตกฉุกเฉินก็สามารถที่จะเรียกใช้บริการได้นะครับโดยโทรไปที่เบอร์ ศูนย์ สอง หนึ่ง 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 สอง สาม สี่ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ นอกจากนี้นะครับคุณลูกค้าที่ใช้รถยนต์ Honda ยังสามารถต่อนะครับหรือว่าขยายเวลา ความอุ่นใจได้อีก สอง ปีหรือว่า สี่หมื่น กิโลเมตรแล้วแต่อย่างใดอย่างหนึ่งที่ถึงก่อนนะครับหรือที่เรียกว่า Honda Ultimate Care นะครับ และเพื่อเป็นการเพิ่มความมั่นใจในเรื่องของการดูแลรักษารถยนต์ Honda ของคุณนะครับแนะนำนะทุกครั้งที่นำรถเข้ามาตรวจเช็คให้ใช้ผลิตภัณฑ์นะครับรวมถึงอะไหล่แท้ของ Honda ครับ เพื่อให้รถยนต์ของคุณนั้นมีสมรรถนะและก็มีประสิทธิภาพในการใช้งาน อยู่เสมอครับ และที่เพิ่งจบไปนะก็คือวิธีในการดูแลรักษารถยนต์นะครับสำหรับรถยนต์ Honda ของคุณ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับผู้ที่ใช้รถยนต์ Honda รวมไปถึงผู้ที่ใช้รถยนต์ Honda The City Turbo ใหม่ด้วยนะครับ หากคลิปนี้นะครับเป็นประโยชน์อย่าลืมที่จะช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับและหากไม่ต้องการพลาดคอนเทนต์ดีๆแบบนี้นะครับอย่าลืมช่วยกันกด Subscribe ครับด้วยนะครับ พบกับ Honda Smart Drive Channel ได้ใหม่นะในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ